ครับอยากจะนำเสนอเรื่องที่ดูแล้วมีความสุขสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มต้นรายการท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ได้เห็นคลิปนี้ซึ่งกลายเป็นไวรัลและก็ได้ตรวจสอบกับเภสัชกรในร้านขายยา เป็นหญิงชราคนหนึ่งก็คือคุณยายเข้ามาซื้อยา แล้วคุณยายก็เงินไม่พอเพราะต้องการวิตามินเพิ่ม
ค่ะ
ปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งท่านผู้ชม ควักเงินจ่ายให้คุณยายทั้งที่ไม่รู้จักกัน เรื่องนี้สร้างความประทับใจดูคลิปนี้ก่อน แล้วลูกค้าสาวคนนี้ก็เดินออกไปท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้คุณจิรพงษ์ซึ่งเป็นเภสัชกรร้านยาแห่งนี้ ได้โพสต์คลิปวงจรปิดจะเห็นว่าคุณยายเข้ามาซื้อยาที่ร้านขายยา
ระหว่างที่คุณยายกำลังจะจ่ายเงินนะคะปรากฏว่าเงินไม่พอนะคะแล้วลูกค้าสาวอีกท่านหนึ่งท่านนี้ค่ะที่เดินเข้าไป
เดินเข้ามาทีหลัง
ค่ะคือเธอก็ไปยืนต่อคิวต่อจากคุณยายอะค่ะพอได้ยินว่าคุณยายเงินไม่พอก็รีบหยิบแบงค์ร้อยยื่นไปให้คือจ่ายเงินแทนคุณยาย
แล้วคุณยายก็หันไปขอบคุณหญิงสาวคนนี้
แล้วก็ยิ้มให้หญิงสาวคนนี้ก็ยิ้มตอบกลับมาค่ะ
และพอหญิงสาวคนนี้ได้รับสินค้าของตัวเองที่ซื้อก็เดินออกจากร้านไป เภสัชกรจิรพงษ์เนี่ยเล่าว่า
คุณยายมาซื้อยาและจะซื้อยาบำรุงเพิ่มเติมค่ะคุณยายบอกว่าช่วงนี้รู้สึกอ่อนเพลียกินข้าวไม่ค่อยได้ก็เลยขอซื้อวิตามินตัวเดิมที่เคยซื้อไปแต่เงินที่คุณยายพกติดตัวมาไม่พอ
ระหว่างนั้นพยายามจะค้นหาเงินในกระเป๋าแต่ไม่มี
คุณยาย ค่ะก็เลยบอกเภสัชว่างั้นเดี๋ยวธงต้องขอกลับบ้านไปเอาเงินก่อนปรากฏลูกค้าสาวอีกท่านหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังได้ยินนะคะก็เลยรีบถามว่าเท่าไหร่
เภสัชกรบอกราคาไปเธอก็ยื่นแบงค์ร้อยมาให้แล้วบอกเดี๋ยวหนูจ่ายให้หนูอยากช่วย นี่ฮะ เภสัชบอกคุณยายดีใจมาก หันไปพูดขอบคุณลูกค้าสาวคนนี้หลายรอบมากๆแล้วต่างคนก็ต่างยิ้มให้กันท่านผู้ชมฮะ อ่ะ จริงๆได้คุยกับเภสัชกรแล้วก็บอกว่าเป็นภาพที่เจ้าตัวประทับใจ ก็เลยขออนุญาตที่จะเอามาโพสต์เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
คือ มันดูเป็นเรื่องเล็กๆในสังคมนะแต่บางทีเรื่องเล็กๆใจมันก็ฟูอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ยายเขาเดินเข้ามาซื้อยาแล้วเหมือนกับว่าเขาอยากได้เป็นพวก ยาวิตามินบำรุงร่างกายเพิ่มเติมครับรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงรู้สึกช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยได้เงี้ยแต่พอดีแกพยายามหาเงินในกระเป๋าตังค์แกอยู่แล้วก็หาดูเอ๊ะทำไมไม่มีเงินเงินไม่พอทำยังไงดีนะอยากได้ยาแต่ตอนนี้อ่อนเพลียมากเลยเขาก็พยายามหาเงินในกระเป๋าเขาครับ พอหาเงินสักพักหนึ่งก็พี่ผู้หญิงเขายืนอยู่ข้างๆนั่นแหละก็สักพักหนึ่งพอเขาหาเงินไม่เจอเขาบอกโอเคสงสัยรอบนี้ไม่มีเงินเดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกัน พอเขาพูดลักษณะนั้นพี่ผู้หญิงด้านหลังเขาก็เลยยื่นเงินให้เขาถามว่าเท่าไหร่เขาก็แจ้งราคาไปแล้วเขาก็ยื่นแบงค์ร้อยให้แล้วก็บอกว่าตามที่คิดเนาะก็บอกว่าเดี๋ยวหนูช่วยหนูอยากจ่ายให้ก็ให้คุณยายคุณยายก็ขอบคุณเสร็จแล้วปุ๊บก็ เป็นตามคลิปเลยไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยแต่มันก็คือความประทับใจเนาะคนทำดีเนาะเราก็อยากให้ได้ชื่นชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเห็นใครทำดีเราชื่นชมกันมันก็จะทำให้คนอื่นมีความรู้สึกที่แบบอย่างน้อยก็การทำความดีมันก็เป็นประโยชน์ทำให้คนรู้สึกมีความสุขในการได้เห็นคลิปบ้างแล้วก็คนก็อาจจะอยากทำในส่วนเพื่อคนอื่นเพิ่มเติมบ้างเนี่ยครับ
อ่ะนั่นแหละฮะ